สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วรรักษ์ค่ะอยู่เขตสะพานสูงนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจชอบนะคุณลูกค้าค่ะชื่นชอบผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าค่ะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะผืนนี้สีชมพูกลีบบัวผืนนี้สีชมพูกลีบบัวค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะเฉดสีชมพูผืนนี้นะคะ เรียกว่าสีชมพูกลีบบัวค่ะ มีความสวยหวานแล้วก็สดใสมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ผืนนี้สีชมพูกลีบบัวนะคะ สั่งซื้อ หนึ่ง ผืนวันนี้คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อนะคะ หรือว่าจะเลือกนำไปตัดเป็นผ้าถุง หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะไซส์ปกติมาตรฐานเลย S M L X L ปกติคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดกางเกงก็ได้ด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้กับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปแล้ววันนี้คุณลูกค้านะคะ รีดให้เรียบนะ จากนั้นคุณลูกค้าก็วางอัดผ้ากาวค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนนะ จากนั้นวาง pattern แล้วตัดเย็บค่ะ คุณลูกค้าจ๋ารวมไปถึงนะคะ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ แถมฟรีคุณลูกค้าค่ะเรามีถุงผ้า เรามีถุงผ้าบิดช็อปสวยๆนะคะ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเหลืออีกนะคะ คุณลูกค้าคะเหลืออีกแค่ห้าสิบสิทธิ์สุดท้ายเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ค่ะ กับถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วย สั่งซื้อสินค้าไม่ว่าจะมาช็อปที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารวมไปถึงนะคะ สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะสั่งซื้อ ห้าร้อย บาทขึ้นไปในวันนี้ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะถุงผ้าบิดช็อปนะคะใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีทันทีด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชื่นชอบนะคะ ผ้าไทยนะคะ สีชมพูใช่ไหมไม่ได้มีแค่สีชมพูกลีบบัวนะ เรามีนะคะให้ชมให้ช็อปเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณลูกค้าถ้าชอบเฉดสีชมพูที่เข้มๆเลยที่นุ่มตัดนะคะ เป็นเสื้อนะคะทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าจ๋านุ่มเลือกใช้เป็นสีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็นผืนนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีเข้มๆอยู่แล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่สวย แล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านะคะคุณลูกค้าจ๋ากับสีชมพูขายดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นเฉดสีนี้นี่สีชมพูกะปิสุดคลาสสิกคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสั่งตัดกันเยอะมากๆเลยนะคะ กับสีชมพูกะปิสวยๆผืนนี้ค่ะ จะเป็นเฉดสีชมพูนะคะ ที่มีความสวย แต่เป็นสีชมพูที่มีความเข้มละมุนมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ สามารถนำไปตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกนำไปตัดเสื้อ หรือว่าจะนำไปตัดชุด ถ้าตัดชุดนะคะ แล้วเป็นสีพื้นทั้งชุด อย่างเช่นชุดขาวแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าสั่งซื้อ สอง ชิ้นเลยนะ สอง ชิ้น เก้าร้อยแปดสิบ บาท สอง ชิ้น เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้ากดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้ารับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากสวยๆแบบนี้นะคะ เรามีถุงผ้าถุงผ้าบิดช็อปสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟแถมให้ฟรีด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบสนใจนะคะ ผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นะ คุณพี่วรรักษ์ค่ะ อยู่เขตสะพานสูงค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีชมพูกลีบบัว ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ อยากดูอยากชมนะคะ รูปเพิ่มเติมเพราะว่านะคะ สีของผ้าที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องแบบนี้ไม่ได้มีแค่สีชมพูนะ เรามีนะคะอีกประมาณ สิบ เฉดสีเลยให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันด้วย ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่เพชรนะคะ อยู่อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะ ผืนนี้สีส้มพาสเทล ผืนนี้สีส้มพาสเทลค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เฉดสีส้มอยู่แล้วใช่ไหมจะนำไปตัดเสื้อคุณลูกค้าขาพอนะหนึ่งชิ้นก็พอค่ะ ขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ตัดได้เลยคุณลูกค้าขาแต่ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้แนะนำให้สั่งซื้อไปสองชิ้นค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะนำไปตัดเสื้อนะ คุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยนะคะ สวยสดใสมากๆเลยนะคะ ผืนนี้เรียกว่าสีส้มพาสเทล สีส้มพาสเทลจะมีความนะคะ สีนะคะก็จะมีความอ่อนๆนะคะ แต่ยังมีความสดใสคุณลูกค้าขามีความสดใสนะ คุณลูกค้าขาสีส้มพาสเทลนะ แล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีขายดีคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มชาไทย สีส้มเข้มๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าให้ทางร้านตัดให้ด้วยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีส้มโอรส สีส้มโอรส คุณลูกค้าขาจะเป็นเฉดสีส้มที่อ่อนที่สุด เหมือนชมพูอะค่ะ สีชมพูที่อ่อนที่สุดก็เรียกว่าชมพูโอรสเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่มีให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปกันในวันนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ สี่ ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับนะคะช่วงนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้แล้วค่ะคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะเรามีนะคะถุงผ้าจากบิ๊กช็อปแถมให้ฟรีทันทีหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะกับงานผ้าไทยสวยๆแล้วเรายังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะเพิ่มเติมมอบให้กับพี่ๆคุณลูกค้าคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ค่ะคุณพี่อ่าคุณพี่เพชรนะคะอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าเลือกชมเลือกช็อปเข้ามานะคะบอกว่ารับนะคะสีส้มพาสเทลรับสีส้มพาสเทลผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าจะชอบสีส้มเข้มๆนะคะที่เรียกว่าสีส้มนะคะสีส้มชาไทยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบสีส้มที่อ่อนที่สุดเรียกว่าสีส้มโอรสค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจกำลังมองหาผ้าตัดเสื้อสวยๆวันนี้ค่ะคุณลูกค้าคะเรามีหลากหลายเฉดสีมากๆนุ่มมีมาให้ดูให้ชมหลากหลายเฉดสีมากๆผืนที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้จะเป็นเฉดสีเขียวค่ะจะเป็นเฉดสีเขียวคุณลูกค้าคะราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปตัดเสื้อนำไปตัดผ้าถุงหรือว่าจะนำไปตัดกระโปรงก็สวยค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะต้องมีนะคะถุงผ้าใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะรวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะสั่งซื้อสินค้านะคะห้าร้อยบาทขึ้นไปคุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะนี่เลยค่ะถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสำหรับเฉดสีเขียวจะมีสีเขียวพาสเทลสีเขียวหัวเป็ดคุณลูกค้าขาแล้วก็สีเขียวปีกแมงทับคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้าจะชื่นชอบสีแดงถ้าคุณลูกค้าชอบสีแดงคุณลูกค้าขานุ่มมีสองเฉดค่ะจะมีสีแดงอมชมพูเรียกว่าสีแดงมะเหมี่ยวค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีคุณลูกค้าคะสีแดงก่ำสีแดงก่ำสวยแล้วก็สดใสมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าจะชอบนะคะสีดำค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีดำสนิทเลยเนาะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อเนาะคุณลูกค้าจ๋าแต่ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุดเนาะอย่างเช่นชุดขาวแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าต้องใช้ผ้าสองชิ้นนะคุณลูกค้าต้องใช้ผ้าสองชิ้นเพราะว่าผ้าหนึ่งชิ้นตัดเสื้อได้หนึ่งตัวผ้าหนึ่งชิ้นตัดผ้าถุงได้หนึ่งตัวคุณลูกค้าขาดังนั้นถ้าตัดเป็นชุดคุณลูกค้าสั่งซื้อสีดำสองผืนได้เลยสองผืนเก้า ร้อยแปดสิบ บาท สองผืน เก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มาเย็บแม่มะลิผ้าไทยของเราใช่ไหมคุณลูกค้าจะได้รับนะคะถุงผ้าสวยๆถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้คุณลูกค้าคะถุงผ้าบิชช็อปแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะรับสิทธิพิเศษนะคะแถมฟรีถุงผ้าบิชช็อปให้ฟรีหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชื่นชอบนะคะผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าจะชอบสีชมพูสีชมพูวันนี้นะคะจะมีสีชมพูกะปิแล้วก็สีชมพูบานเย็นค่ะจะมีสีชมพูกะปิแล้วก็สีชมพูบานเย็นค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงนะคะเฉดสีส้มค่ะเฉดสีส้มก็สวยไม่แพ้กันเลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆนะคะผืนแรกจะเป็นสีส้มนะคะคุณลูกค้าคะผืนแรกจะเป็นสีส้มโอรสผืนแรกจะเป็นสีส้มโอรสนะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสีส้มโอรสสวยๆนะคะกับสีส้มชาไทยค่ะสีส้มโอรสแล้วก็สีส้มชาไทยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทถ้ารับสองชิ้นคุณลูกค้าจ๋าสามารถนำไปตัดชุดได้เลยเนาะราคาอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณลูกค้าขาต่อกันที่นะคะเรามาต่อกันที่สีม่วงค่ะคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงนะคะเรานี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาถ้าชอบชมพูอ่าถ้าชอบม่วงอ่อนๆสีม่วงดอกมะเขือค่ะถ้าชอบสีม่วงอ่อนๆรับสีม่วงดอกมะเขือผืนนี้นำไปตัดเย็บได้เลยหรือว่าถ้าคุณลูกค้าชอบสีม่วงเข้มๆสีม่วงเปลือกมังคุดสีม่วงเปลือกมังคุดสวยคลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะรับหนึ่งผืนสองผืนคุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดอยากดูอยากชมเพิ่มเติมคุณพี่จ๋าสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะผ้าไทยรุ่นนี้นะคะที่นุ่มแนะนำให้คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมคุณลูกค้าอัดผ้ากาวก่อนนะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วาง pattern ตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าจะตัดไซส์ไหนรูปแบบอะไรก็เลือกตัดได้ตามใจชอบคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีน้ำเงินผืนนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะแล้วก็ผืนนี้จะเป็นสีกรมนะคะคุณลูกค้าจ๋าสีน้ำเงินเข้มๆสีกรมสวยๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะติดต่อเลือกช็อปเป็นเฉดสีขาวคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาด้วยใช่ไหมคะคุณลูกค้ายังไม่มีผ้าเนาะที่จะนำไปตัดชุดคุณลูกค้าขาวันนี้สีขาวมีสองเฉดสีค่ะสีขาวมองเข้ามาแบบสีขาวจั๊วแบบนี้เลยเรียกว่าสีขาวโอโมค่ะแล้วก็สีขาวนวลๆสีขาวครีมครีมสวยๆแบบนี้เรียกว่าสีขาวงาช้างสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าชอบนะคะชิ้นไหนชอบเฉดสีอย่างไรคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยเพราะว่าที่ร้านของเรานะคะมีให้เลือกให้ช็อปนะคะมากมายนะคุณลูกค้าค่ะมากกว่าสิบเฉดสีแล้วกันเนาะมากกว่าสิบเฉดสีคุณลูกค้าค่ะสนุกเลยเราชอบเฉดสีไหนเราเลือกได้เลยคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะให้ทางร้านของเรานะคะดูให้คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาเลยอยากตัดเสื้ออยากตัดผ้าถุงอยากตัดกระโปรงหรือว่าอยากตัดเป็นชุดขาวสวยๆแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยถ้าตัดชุดขาวชุดดำวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้านะคะก็จะตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาแค่นี้แหละค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นเฉดสีเทาวันนี้สีเทาเงินแล้วก็อะไรคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะผืนนี้จะเป็นสีเทาเข้มค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผืนก็จะเป็นสีเทาเงิน silver นั่นเองคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าก็เลือกได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยก็มีให้ชมให้ช็อปมากมายหลากหลายคอลเลกชันมากมายหลากหลายรายการมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกช็อปเป็นสีเหลืองค่ะสีเหลืองมัสตาร์ดนะผืนนี้จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะคุณลูกค้าคะถ้าชอบนะคะสีเหลืองสวยๆสีเหลืองแบบว่าไฮโซนิดนึง <laughs> นะคะสีนี้สวยค่ะรวมไปถึงนะคะผืนนี้จะเป็นสีเหลืองทองผืนนี้จะเป็นสีเหลืองทองสีเหลืองที่เข้มที่สุดจะมีความสวยแล้วก็ความเข้มแล้วก็ความสว่างในตัวด้วยนะคะสดใสมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งผืนค่ะผืนนี้นะคะเรียกว่าสีเหลืองรวงผึ้งผืนนี้เรียกว่าสีเหลืองรวงผึ้งสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็อีกหนึ่งผืนสวยๆวันนี้ค่ะสีเหลืองดอกคูณนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็เลือกช็อปได้เลยนะมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีขายดีคุณพี่จ๋าเฉดสีน้ำตาล เฉดสีน้ำตาลวันนี้นะคะก็จะมีสีน้ำตาลเปลือกไม้ผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้ผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผืนวันนี้ค่ะสีน้ำตาลโอวัลตินสีน้ำตาลโอวัลตินถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะเฉดสีฟ้าวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเฉดสีฟ้าวันนี้นะคะสามเฉดสีสวยๆชามสามเฉดสีสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาสีเทาอมฟ้าสีเทาอมฟ้าคุณลูกค้าขาสวยไหมสีเทาอมฟ้าค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้านะตัดเสื้อตัดผ้าถุงตัดกระโปรงตัดกางเกงได้เลยคุณพี่สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยค่ะผืนนี้จะเป็นสีฟ้าผืนนี้จะเป็นสีฟ้าสีฟ้าราชินีค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีฟ้าเข้มๆที่เรียกว่าสีฟ้าน้ำทะเลค่ะคุณลูกค้าชอบผืนไหนบอกได้เลยนะราคาผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยนะคะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเสื้อสามารถนำไปตัดผ้าถุงสามารถนำไปตัดกระโปรงหรือว่าจะตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่ก็ได้นะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะรวมไปถึงถุงผ้าสวยๆแบบนี้นะคะเป็นของคุณลูกค้าทุกท่านเพราะว่าสั่งซื้อหนึ่งผืนสี่ร้อยเก้าสิบบาททางร้านขออนุญาตแถมให้เลยคุณพี่จ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะแต่ขอบอกก่อนว่าได้แค่หนึ่งร้อยท่านเท่านั้นคุณลูกค้าขาถ้าหมดแล้วนะคะถ้าหมดแล้วก็ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะแต่ตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณค่ะ